อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Fishing God ค่าย JILI นั่นเองนะทุกคนเป็นเกมยิงปลาที่ยอดฮิตมากเลยสำหรับเกมนี้ค่ายนี้นะคะ สายยิงปลาห้ามพลาดเด็ดขาดอ่ะวันนี้เราพกทุนมาที่ 2,000 บาทนะคะ เข้ามาแล้วก็เริ่มต้นที่ bet 5กันก่อนเลยล็อกเป้าไปนกฟินิกซ์กันก่อน อุ้ยมาแล้วเหรออุ้ยเกินไปเปล่า เอ้ย ยิงไม่ถึงร้อยเลยหลักร้อยยิงไปแค่หลักสิบเองทุกคน โอ้ขอสวยๆลูกรอบนี้เท่าไหร่ เกินไปเปล่า เกินไปจริงๆเลยยิงไม่เท่าไหร่ตกใจมาไวเวอร์ สวยจัดเลยรอบนี้มาขอสวยๆเท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะนกฟินิกซ์รอบนี้ โอ้โหถือว่าเป็นบอสใหญ่เลยนะคะทุกคน อ่ะเท่าไหร่ เท่าไหร่เฮ้ย5,800โอ้โห เป็นไงล่ะทุกคน bet 5 5,800นกฟินิกซ์เป็นไงอุ้ยสวยจัดเลยอะทำไมได้เยอะขนาดนี้วะเนี่ย โห ไม่ต้องมีทุนเยอะก็เล่นได้เลยนะทุกคน เริ่ม bet แค่หลักหน่วยยิงปลาเล็กเก็บทุนยิงปลาใหญ่ลุ้นแตกแบบเมื่อกี้เลยนะคะทุกคนเป็นไง ถ้าคุณไหนอยากลองตามนะคะไม่ต้องรีวิวและลองเลยตามเลย แนะนำนะคะ เกมนี้สามารถ add ไปที่ MAA9 ได้เลยนะทุกคน